สวัสดีครับ เริ่มอัดแล้วนะ สวัสดีครับ อืม อ้าวยังไม่สวัสดีคนดูเลย อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีไหว้ด้วยสิครับ
สวัสดีค่ะ
เออ โยโย่จะทดลองอะไรคราวนี้
ทดลองหมวกว่าแตกแดดหรือ ในแอร์อุณหภูมิเท่าไหร่
ในแอร์อุณหภูมินี่ตอนนี้เราอยู่ในห้องแอร์ใช่ไหมอุณหภูมิเท่าไหร่แล้วก็ตากแดดจะอุณหภูมิเท่าไหร่ เดี๋ยวนะอันนี้เราอยู่ในห้องแอร์นะเรามีแอร์อยู่ใช่ไหมอยู่ใต้แอร์เลยวัดเลยครับ อุณหภูมิเท่าไหร่เอ่ยดูซิ 27.3 เหรอ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะต้องยก หมวกออกไปโยโย่เปิดหน้าบ้าน เปิดบ้าน เราจะปิดบ้านด้วยนะ เอาออกไปให้โดนแดด เอาไว้นานแค่ไหน แป๊บเดียวใช่ไหมออกมาโยโย่ออกมา ออกมา โอเคหมวกโดนแดดแล้วนะครับวัดอุณหภูมิอีกทีนึงเมื่อกี้ 27.3 ใช่ไหมอุณหภูมิหมวกอันนี้เดี๋ยวคนละใบกัน ได้เท่าไหร่ ได้อุณหภูมิเท่าไหร่ เอาโยโย่ไปไหนละ
แค่ดูว่าสีเขียวยังอ่ะ
อ๋อ ไหนมาดูซิอุณหภูมิเท่าไหร่ เดี๋ยวอ่านเลย
35.1
35.1 เมื่อกี้
โอ้
27 ใช่ไหมอันนี้ขึ้นเป็น35อันไหนร้อนกว่าอันไหน27หรือ35ร้อนกว่ากัน
35ร้อน
35ร้อนกว่าใช่ลองจับดูร้อนไหมลองจับดูร้อนไหม ร้อน ใช่ไหมโดนแดดแล้วร้อน
พื้น
วัดพื้นด้วยวัดพื้นอุณหภูมิเท่าไหร่ เท่าไหร่ เท่าไหร่
3
42.3เอานะพื้นในบ้านซิที่มีอยู่ในห้องแอร์ลองวัดพื้นที่บ้านซิในบ้าน เท่าไหร่ 28 จากกับ 42 อันไหนร้อนกว่ากัน
12
42 ร้อน แสดงว่าตัวเลขเยอะจะร้อน ตัวเลขเย็นไอตัวเลขน้อยจะเย็นใช่ไหม โอเค หรือไปวัดในตู้เย็นไหมโยโย่ วัดพระอาทิตย์เหรอลองวัดพระอาทิตย์สิ มันจะวัดได้เหรอ เท่าไหร่ 34 อันนี้มันวัดอากาศครับ มันไม่ได้วัดที่พระอาทิตย์ ไปวัดอันนี้ดีกว่า ตู้เย็น ตู้เย็น ตู้เย็นเย็นแค่ไหนไปดูไหม ไปดูไหมวัดตู้เย็น ตู้เย็น ในตู้เย็นในตู้เย็น
ไปดู
ไอโยเดินนำเลยตู้เย็นอยู่ไหน
ไหวไหว
ฮะไอโยเดินนำเลยครับ พาไปที่ตู้เย็น เอาช่องข้างล่างหรือข้างบน ช่องข้างล่างก่อน วัดเลย ตัวเลขเท่าไหร่
10.9
10.9 10 เองเหรอ โอ้โห เย็นมากเลย เอาแล้วข้างบนน่ะ ข้างบนอุณหภูมิเท่าไหร่ วัดดูเลย เท่าไหร่ L โลเกินไป อุณหภูมิน้อยเกินไป เย็นเกินไป วัดไม่ได้ เครื่องนี้วัดได้ไม่ถึง เพราะว่ามัน เย็น เกินช่วงที่ เครื่องวัดจะวัดได้ ก็เย็นมากเลย ช่องฟิตใช่ไหม โอเค เดี๋ยวสรุปเลย สรุปว่า วันนี้ทดลองอะไร
ทดลอง
วัดอุณหภูมิ
วัดอุณหภูมิ
วัดอีกทีสิ อ่ะ เป็นตัว L L low หมายถึงว่ามัน
L
อุณหภูมิมันเย็นเกินไป เครื่องนี้วัดไม่ได้ เครื่องนี้วัดได้เย็นระดับหนึ่ง เย็นมากวัดไม่ได้ อ่ะสรุปว่า
แค่ 10.9 เหรอ
10.9 อยู่ข้างล่างใช่ไหม ถ้างั้นตัวเลขน้อยคือ เย็นหรือร้อน
เย็น
ตัวเลขมากคือ
ร้อน
โอเค ได้ข้อสรุปแล้วใช่ไหม
ไหนลองสรุปอีก
ไหนลองสรุปอีกทีสิ
ทีว่า
ตัวเลข
ช่องฟิตหรือว่าช่องนี้
ช่องธรรมดา
ใครจะ L หรือว่า 10.9
ลองดูอีกทีนึง ลองดูอีกทีนึงไหม หรือว่าสรุปอย่างเดียวไม่ต้องลอง
สรุป
สรุปใคร 10.9 ช่องธรรมดา
นี่ ไง 10.9 10.9 วัดอีกที
แต่ว่าวัดแต่ละครั้งมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ
เอ๊ะ 11.1
11.1 ก็อยู่ใกล้ๆเคียง ถ้าอยู่ข้างนอกก็ 40 เลยใช่ไหม ใช่ไหม พื้นข้างนอก 40 เลย
แค่ช่องนี้คือ L
L เครื่องวัดไม่ได้ เย็นเกิน เครื่องวัดไม่ถึง สรุปจบแล้ว ครั้งสุดท้ายวัดดูซิว่า L ไหม โอ้โหแดงแวดเลย L
L แดงอะไรอ่ะ
เย็นเกินไปแดงบอกว่า error ครับวัดไม่ได้ สรุปแล้วจบด้วยอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับด้วย
สวัสดี สวัสดีครับ